Replay คือในเรื่องของเกมนี้คือระหว่างทางกลับบ้านน่ะเราได้เจอกับเกมเก่าเกมหนึ่งอะนะแล้วมันก็ดูน่าสนใจดีด้วย เราก็เลยหยิบมันกลับมาเล่นที่บ้านด้วยนะหลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วล่ะแต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเกิดสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกิดขึ้นนั่นแหละเพราะเกมนี้เป็นเกม horror นี่เนาะไปงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ามา มา อ่าวิธีเล่นเกมนี้ เหมือนเกม พี หนึ่งเลยอ่ะ เอ ดี เดินซ้ายขวา โอ้ โอ้ ว้าวอ่าอันนี้เราแบบหมุนมุมกล้องได้ด้วยนะหมุนเมาส์ได้ด้วย อือฮึ โอเค ทำไมเราไม่เปิดไฟวะเพื่อน <laughs> ปิดไฟเล่นเกมไม่ดีนะ เสียสายตานะ อุ๊ย อย่าเด้อนั่นมันโปสเตอร์อะไรอะ โปสเตอร์เกมเหรอตรงนั้นอะ ไป โอ้นี่แน่ กระโดดใส่ได้ปะเอาเอามันแค่คนนี่หว่าเดินทักทายแล้ว โอ้เนื้อหาในเกมเหมือนกับให้เราไปขโมยเหรียญเลยนะ ไม่มีอะไรใช่ไหมทุกอย่างปกติใช่ไหม มืดจังวะ ไป โอ้ โอ้ ด่านที่หก อ่ะต่อไปไปเลเวลต่อไป เฮ้ยแม่งเสียวๆว่ะ มืดมากเลยทุกคนเราโฟกัสกับหน้าจอแล้วแบบตรงรอบข้างมันจะมืดหมดเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้เป็นไรเพื่อน เป็นไร เอออุ้ยอ๋อฟ้าร้อง <laughs> นอกเกมหรือในเกมเนี่ย ไปเราได้สามเหรียญละ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย อย่าเด้อ อย่าไปฮิตกันเด้อ ไปเข้าไป โอ้ ฮึบมาฮึบ ไม่ได้กินหรอก ชิวๆอือฮึ โอเคบนเพดานไม่มีอะไร ได้ <laughs> หน้าทีวีก็ไม่มีอะไร ปึ๊บ มา เฮ้ย โอ้ ผมว่ามันเอาแล้วล่ะอะไรอะของหล่นเฉยๆไอ้ไม่มีอะไรหรอก อุ้ย สวัสดีครับ คุณนักธุรกิจคุยได้ไหมไม่ได้ ไม่มีอะไรให้บ้านนี่ ไป ไหนลองเข้าบ้านดีดูสิมีอะไรไหม ไม่มีอะไรอีกแล้วฮะ เก็บเหรียญ ไป โอ้ โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนแรกยังไม่มีใช่เหรอเรา interact อะไรได้ไหม ไม่ได้ไปแล้วปะ เฮ้ย เข้าไม่ได้แล้วว่ะเมื่อกี้เหมือนศพมันจะลุกขึ้นมาหรือเปล่าใช่ไหม โอเค ไปละบาย สู่เลเวลต่อไป โอ้ไม่มีอะไรใช่ไหมเพื่อน มา นี่ ได้เวลาปล้นแล้วจ้า โอ้ เอ๊ะ อะไรเนี่ยมันไปไม่ได้เหรอ ก็นึกว่าต้องให้กระโดดข้ามไป มา ปึ๊บ ออกจากบ้าน อู้ อ้าว โอ้ bro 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 ไม่เปิดประตูหน่อยเอ้ยไม่ปิดประตูกันเลย bro เดี๋ยวนะแบบนี้ โอ้ โอ้ชิโอ้ขนลุกขนลุกเลย โอ้ย เสียงเกมแบบมันไม่มีแล้วมันมี sound เกมแบบ สนุกสนานร่าเริงแล้วโอ้ โอ้ my god เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ โอ้โห ขนลุกเลยว่ะทุกคน ไม่อยากเชื่อเลยเกมแบบนี้ทำให้ผมขนลุกได้ ไป ไป ไปอ๋อ โอ้มันมีทางขึ้นไหมเนี่ยใจเย็นเอ๊ะ อย่า เอาเอาเอาขวดน้ำโค้กตีหัวนะ หัวเปล่า อ้าว เอ๊ะ บังคับมันบังคับให้เราเข้าบ้านเนี่ย เอา หัว เอา ทีมเกมเปลี่ยน ทำไมมันมืดวะ ไปรีบไปดีกว่า แล้วเราต้องเข้าได้ไหม โอ้ โอ้โอ้ โอ้ shit oh my gosh เดี๋ยว เกมมันดับไปแล้วพี่ โอ้โอ้ลุกไม่ได้ไอ้เหี้ยยังจะเขย่าจอยเล่นอีก shit เราเราควร ถอดถอดเกมออกได้ไหม ถอดออกไม่ได้อีก ไอเวนเอ้ย แล้วเรายังไงเนี่ย โปสเตอร์มันก็หลอนอยู่ดีอุ้ยตกใจโอ้ shit ตกใจเมื่อกี้อะไร jump scare อะไรไม่ทัน กูตกใจเสียงเกมนี่แหละ ไอชิป เออเข้าเข้าเข้าไม่ได้แล้วปะ โอ้ โอ้ shit หน้าเรามันตัวละครแล้วเหมือนมันเหมือนเป็นฆาตกรแล้วทุกคน เข้าได้ไหมไม่ได้ละ เออ สวัสดี มีเหรียญให้ขโมยหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ไฟไฟ ไฟเริ่มรั่ว ไฟแม่งทำตัวรั่ว โอ้ เอา ปิด แบบละ เหมือนได้ยินเสียงทุกคน เสียงจากข้างนอกเกม โอ้ ว้าว เหมือนในตัวละครในเกมจะเป็นฆาตกรนะคุณไม่ฆ่ามันเลย โอ้ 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 ชิตเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วทุกคน วาย คุณเป็นใครอ่ะสวัสดีครับพี่ เออ เชียแม่งออกมานอกเกมเลย Replay เอาล่ะก็จบไปแล้วกับเกม Replay โดยรวมแล้วผมว่าใช้ได้เลยล่ะบรรยากาศอะไรพวกเนี้ยนะ มันบิวให้ความรู้สึกเหมือนแบบหวาดระแวงตลอดเวลาเหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะ ทั้งตอนหน้าจอดับอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าผมว่ามันน่าจะพลาดไปตรงแบบ jump scare จะรอนานไปหน่อยอะนะรอให้เราลดการ์ดลงแล้วก็ขึ้นผมก็เลยไม่ทันแบบมองหน้าจอ <laughs> เอาล่ะสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าสนุกก็กดไลค์กด subscribe กันหน่อยนะช่วงไหนฮาช่วงไหนตลกหรือมีเกมมาแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวลงไปอ่านงั้นสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย